เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูก
อ่านะครับผมเมื่อกี้ได้ชมเรียกว่า teaser เล็กๆโปรเจกต์
อืม
Love Pill สอง นั่นเอง
จริงๆเราก็ได้ดูตัวเต็มไปแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่
เห็นเขาบอกมีสองแบบก็คือยาวกับสั้นอืม
อ่า เป็นการรวมตัวเรียกว่าพี่ฟองเบียร์นี่ก็จัดศิลปินหลายคนมารวมตัวกันนะ
ครับ
มีอย่างคุณโอ๊ตคุณพอยต์จาก Low Fat นะมีฟิล์มบงกชมีรุจศุภรุจ
อืม อืม
นะแล้วก็มีพี่ฟองเบียร์มีอีกเห็นบอกมีสองสามศิลปิน
แต่ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยมีแทบจะหมดค่ายเลยนะ
โอ้โหมิวสิกวิดีโอนี่ยกทั้งค่าย
มีซิลมีเต็มไปหมดเลยอยู่ข้างใน
มีวงเป็นนักเลงบ้างมี เอส ดี เอ็กซ์ มีซิลมี
เล่นเป็นนักศึกษาภาคค่ำ
เอบี เนาะโอ้โหหน้ายังโหดอ่ะ
ปริญญาโทภาคค่ำอืมแล้วมันเดินอยู่ในมหาวิทยาลัย
น่าดิ ไม่รู้ว่าน้องๆที่เป็นนางเอกกับพระเอกนี่กลัวป่ะไม่รู้เนาะ
ผมว่ากลัวแน่ๆอะ
น่าจะกลัวเนาะเพราะแต่ละคนนั่งผมยาว
<laughs> พูดถึงงานเขาดีกว่า
อ่ะโอเคพูดถึงเพลงกะทันหันที่ปล่อยไปได้สักพักหนึ่งแต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเพลงกะทันหันที่มาเปิดกับพวกเราเนี่ยก่อนวันนั้นที่ปล่อยเพลงเนี่ยเพียงยี่สิบชั่วโมงพี่หนอ
ครับผม คนบอกใช่ไหม
ใช่ยี่สิบชั่วโมงเนี่ยขึ้นไปอันดับหนึ่ง iTunes Store
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
โอ้โห ผมแบบ พี่เบียร์พี่เบียร์จ้างเขาปะเนี่ย
แสดงว่า เป็นไปได้นะ
ไม่รู้ดิ
มันไม่น่าจะเป็นได้ขนาดนั้นคนจะชอบอะไรนักหนา
เนี่ยฟังอยู่ขำอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยขำอยู่ที่บ้าน ไม่ได้จ้าง
อืม
คนโหลดชอบจริงเพื่อนๆผมหลายคนเนี่ย โพสต์ลงใน Facebook เลยนะ
ครับ
แบบเอาลิงก์มาแปะแบบที่เป็นเพลงเออชอบเพลงนี้
ว่าชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยแต่เพราะจริงเพราะจริงผมเคยฟังเขาเล่นสดนี้แล้วด้วย
ใช่นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในโปรเจกต์เนี้ยมีอีกหลายเพลงแหละ
อืม อืม
ผมว่าลองไปคุยกับเขาดูไหม
ครับว่าเขาจะบอกอะไรบ้าง
ว่าเขามีเพลง อ่าไปชมกันครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโปรเจกต์ Love Pill สอง by ฟองเบียร์ครับ
ครับผมพลอยครับจาก Low Fat ครับ
ผมโอ๊ตจาก Low Fat ครับ
รู้สึกรุจครับผม
ครับฟองเบียร์ครับ
ฟิล์มวงกตค่ะ
สำหรับใน Love Pill นะฮะก็ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ร้องแค่คนละเพลงเท่านั้น คือที่นี่เนี่ยเป็นเป็นเหมือนสนามที่ที่เราให้ทุกคนแวะมาเล่นกันได้แค่ ครั้งเดียว ซึ่งทั้งสามคนนี้หลังจากร้องเพลงกะทันหันเสร็จเนี่ย ก็คงต้องแยกย้ายไปทำงานเดี่ยวของตัวเอง ซึ่งคนที่มาจ่อคิวรอเพลงที่สองเนี่ยก็มาจ่อแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังทำดนตรีทำเพลงกันอยู่ ส่วนเพลงที่สามเนี่ยก็สามศิลปินเหมือนกัน แต่ว่า ชวนมาได้ละสองรอคนที่สามอยู่ ซึ่งกว่าจะถึงเพลงที่สี่ที่ห้าเนี่ยต้องใช้พลังเยอะมากในการชวนคน <laughs> ห้าซิงเกิลก็สิบห้าคนแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่งบางคนก็มาเป็นวงด้วย ซึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าห้าซิงเกิลต้องอาจจะต้องคุยกับคนเกิน ยี่สิบ คนนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ใช้พลังงานเยอะจริงๆครับ เพราะนั้นมาแค่คนละทีก็พอแล้วครับ
เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริง
ยากตรงที่แบบปกติทำเป็นวงมาครับ แล้ววันนี้คือ มาคุยกับพี่โตแล้วก็เหมือนเขามีดนตรีเสร็จมาแล้วครับ ผมแค่เหมือนมาใส่สีสันเล็ก ๆ น้อยๆก็มันก็มีกรอบมาแล้วครับ มันก็ทำอะไรยากเหมือนกันครับ แต่ก็ทำตอนแรกอย่าง intro จะไม่มีเปียโนครับพี่เหมือนแบบพี่โตบอกไม่ต้องมีเปียโนนู่นนี่นั่นผมบอกลองอัดไปก่อนไหมแล้วให้พี่เบียร์ฟังพี่เบียร์บอกโอเคอะไรเงี้ยครับปกติเหมือนแจมแจมกันในห้องซ้อมแล้วก็ออกมาเป็นเพลงอะไรครับ
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่า
plan ของอัลบั้ม Love Pill เนี่ยจริงๆ คิดว่าน่าจะปีหน้านะครับ คือแต่ละเพลงเราอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนานๆ ฟังกันไปเยอะๆ คือความรู้สึกผมคือยิ่งวางช้าเนี่ยยิ่งดีนะ เพราะว่าแสดงว่าคนยังฟังเพลงนั้นนานๆอยู่เลย จนเราปล่อยเพลงต่อไปไม่ได้สักที คือจริงๆไปวางปีหน้าวางสิ้นปีหน้าเลยก็ได้ครับ
ครับ
นานไปนานไป
ก็คิดว่าคงเป็นต้นต้นปีหน้าครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด
โอ้โห
เรื่องราวเขาก็ยังมีให้ติดตามอีกนะครับพรุ่งนี้อีกนะครับของ
อ่า
Love Pill
ซึ่งภาพสุดท้ายเมื่อกี้นี้ไม่แน่อาจจะเป็นวงในค่ายของ V Record ทั้งหมดก็ได้นะ เห็นบอกมีเป็นวงด้วย
เขาก็เซอร์ไพรส์นะ แต่ผมก็แอบรู้มาแล้วแต่ผมก็ยังบอกไม่ได้
พี่รู้เหรอ
รู้
ยังไง
เอานะ
เฮ้ยบอกเลยพี่รายการเราพิเศษ
ต้นฉบับเขายังไม่พูดเลย เราจะไปชิงพูดก่อนได้ไง
เอ้าพี่นี่แหละที่มันช่วงชิงความ
ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าผมรู้จริงหรือเปล่าด้วย
อ่ะ
ผมอาจจะรู้มั่วๆมาก็ได้
โอ้โหครบไม่ได้แล้ว
น่าเห็นไหม เลิกถามแล้วก็จริงๆก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าเขาก็เกริ่นๆให้ดูให้เราติดตามว่ามันน่าจะน่าตื่นเต้นว่าจะมีใครมารวมกับใครบ้างใน Love Pill นะครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักเบรก